หมักบนนี้
ใส่ฮูดเอา
นั่งตากหมอกนี่แหละป้า
น้องนุไม่
มันอยู่ใกล้ไฟ
ใส่หมวก
ไม่ใส่เหลืองไหม
นู่น
จะมีสีเหลืองนะที่ใหม่ก็เกสักมาให้
โน่นน้ำค้าง มางั้นมานั่งตรงนี้นี่
ดอกอันเนี้ยดอกอันนั้นดอกยังไอ้ที่มันหลายชั้นกว่า
ดอกอะไรพี่
ฮะ
ใช่ไหมใบใหญ่มันหลายชั้น
ฮะ
ที่เราทำคลิปกันเลยมันดอกดาวกระจายดอก
ดอกดาวกระจายเหรอป้า
เอามาเลย
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาทูบกันก่อน นี่นะคะ
อ่ะมัดนี้แกะนี่ก็เวลามัดเสร็จก็หยอดใส่ถุงเลย
ใส่นี่นะใส่แม่ได้
กระเป๋าวิเศษกะ
พี่ก็เอามานะ
เมื่อคืนก็มูกไหลเลย
อันนี้ไว้เผื่อคนเขาจุดขอโชคขอลาภ
หน่อยเหมือนจะทำขอ
ใช่เอาให้ได้ห่อหนึ่ง
เมย์กินแล้ว
เนี่ยตามหนูมาอันนี้ติดอ้อนเนาะติดที่แบบ
ก็เลยซื้อ
ใช่ ใช่
ขนมลูกชิ้นมากิน
นี่นะคะ FC นะคะ ก็จะมืดนิดนึงนะคะ
มืดๆนี่แหละดีนะจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าชัดนะคะ FC จะได้ไม่อายเขาเพราะว่าวันนี้หัวมืดมาทั้งวันนะ
ขนาดไม่อายนะเนี่ย
ขนาดไม่อาย
ขนาดไม่อาย
ต้องก่อกองไฟกองเตาแล้วก็ปิ้งนั่นปิ้งนี่
มีหัวมันหมกด้วยนะ
ครับ
ก่อกองไฟแล้วหมกมันแล้วก็มัด
มีมันด้วยเหรอ
มีมัน
สวัสดีจ้าสวัสดี
มีมันด้วยมีหัวเผือกน้ำลาวมาอยู่
เตะ
เอาคันนี้กลับหมด
ฮะ กลับไหน
มีแต่คน
ถ้าบอสเอาคันนี้กลับ
หลังคามีโล่งๆไงไม่รู้
อ้าวแล้วทุกทีมันมีอ่ะ
พังไปแล้ว
ของไอ้ชายเหรอ
เอาไว้ใช่
สวัสดีคนสวยแม่มาและพี่
เอาบทจะหนาวมันก็หนาวขึ้นมาทันทีเลย
ไปอาบน้ำได้ไหมเนี่ย
เลยเด้อ กรุงเทพเลยมีเวลาเป็นคนกรุงเทพ
คุณวิลาวันนะคะนี่ไงคุณวิลาวัน
ต้องระวังหมานะลูก
พี่วิสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะพี่วิ
วิลาวันเลยเนาะ
พี่วิ
ขอบคุณนะคะขออนุญาตลงไลฟ์กันด้วยนะคะ
เอาลงทำไมนะ ลงทำไม
ไปอาบน้ำ
เอาเหรอ
ไปอาบเลยถ้ามันดึกเดี๋ยวอาบดึกดึกมันเย็นมากนะพี่ยัง
แอดลอมจะไม่อาบ
ธีรพงศ์นะคะ
ข้ออ้างบอกว่าห้องน้ำมันอยู่ข้างนอกแต่ก็เรื่องจริงนะ FC เรื่องจริง พี่ยุ้ยบอกว่าน้องรอมไม่ต้องอาบน้ำอยู่คนเดียวไม่เป็นไรหรอก
ตัวเราเองรู้ดี
นอนดมตัวเอง
กัดหูค่ะนี่กะว่า
นี่นะคะ FC น้องไม่ไรเหรอ
พอใส่ด้าน
ไอพี่สอนอะไรอยู่นู่นค่ะ
ก็กลับมาใส่ด้านล่างนะมันมีสองก็สลับกันใส่นะคะใส่ด้านบนกับด้านล่างนะคะ
คุณพนม
ขอบคุณนะคะ FC นะคะทักทายกันนะ
แดดลอม
สวัสดีค่ะ
รูปอีโมจิอะไรเนาะ
แบงกี้นะคะ อาจจะมืดหน่อยนะคะ
มันคืออะไรเหรอรูปอีโมจิ
มืดกันนะวันนี้
แล้วใครใช้รูปอีโมจิแอดลอมเหรอหรืออะไร
มืดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยพี่ๆมัดธูปกันค่ะ
คุณสวัสดี ทำบ้านเสร็จหรือยัง เออ ที่จริงเขาก็ว่าเสร็จแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะให้เขามาดู ทำไมไอ้ที่น้ำในห้องน้ำไอ้ตรงรูระบายน้ำอ่ะ มันทำไมน้ำไม่ไหลหนูเอาแปรงทาสีไปล้างในนั้นปุ๊บน้ำไม่ไหล แล้วก็ อีกนิดหน่อยที่ว่าต้องให้เขามาดูแต่จริงๆแล้วรวมๆแล้วคือเสร็จแล้วหนูทาสีเสร็จแล้ว วันนี้ทั้งวันเลยทาสีทั้งวันเลยพี่ออน พี่สีกุลขอบคุณนะคะ
สวัสดีนะคะคุณรุจิลานะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมกันมัดธูปก่อนนะคะ ตอน
ก่อนเลย ไปเอาเสื้อกันหนาวก่อน
โอ้โหแม่กว่าแม่จะไปก็จะถึงหมดเวลาเอามอเตอร์ไซค์หนูไปนะไป
โอ้ยไม่ได้หรอก เดินให้ขามันคล่องหน่อยลูก
นี่นะคะ ก็สวัสดีนะคะ